ท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวสมบัติก็ยังตามงานปรับแต่งพื้นที่ใต้สะพานไทยลาวแห่งที่ 5 ลานอเนกประสงค์ใต้สะพานนั่นนะครับท่านผู้ชม งานก็ ใกล้จะจบแล้วครับท่านผู้ชมงานเขาก็ใกล้จะจบแล้วล่ะ เหลือทางด้านทิศตะวันตกของตัวสะพานนิดหนึ่งนะครับ
ต้นไม้ต้นใหญ่
ที่เป็นสวน ยูคานะครับยูคาก็ตัดออกเป็นบางส่วนแล้วนะครับคง ไม่เกินสิ้นเดือนนี้ก็คงจบนะครับสำหรับงานปรับลานอเนกประสงค์แล้วก็งานใต้สะพานตรงนี้นะครับท่านผู้ชม บ่าวสมบัติก็นำภาพนี้มาฝากท่านผู้ชมนะครับ การโค่นต้นไม้ต้นนี้ ก็คงจะถูกโค่นเหมือนกันนะครับก็ไม่ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ อยู่ริมโขงคงเป็นต้นสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับโค่นต้นไม้นะครับ อาจจะคงเหลือแต่กอไผ่นี่ก็คงเอาออกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม มันเป็นอยู่ในเขตพื้นที่ลานอเนกประสงค์นะครับท่านผู้ชม รถแมคโคร ก็กำลังทำงานครับท่านผู้ชม นานๆทีก็เอาภาพแมคโคร เจ้าฝรั่งสีเหลืองคันนี้มาฝากท่านผู้ชมนะครับเป็นงานน่าจะเป็นงานสุดท้ายสำหรับการปรับ พื้นที่ริมโขงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะ เปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ ท่านผู้ชมงานน่าจะเรียบร้อยหรือยังไง แล้วคอยติดตามชมนะครับท่านผู้ชมพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งอันนี้ก็มาได้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม ก็ได้ไป วันละนิดละหน่อยนะครับแต่ว่างานก็ไปได้ไกลแล้วนะครับท่านผู้ชมเหลืออยู่สวนป่ายูคานิดหน่อยก็คงจะจบนะครับสำหรับงานปรับแต่งพื้นที่ ลานอเนกประสงค์ใต้สะพานไทยลาวแห่งที่ 5 นี่นะครับท่านผู้ชม งานต่อไปก็คงจะเป็นงานลงเสาเข็มนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าฝั่งทางโน้นเขาก็เตรียมพร้อมแล้วที่จะลงเสาเข็มนะครับ น่าจะไม่เกินอาทิตย์หน้าคงจะเห็นต้นเสาเข็มต้นแรกนะครับที่ลงฝั่งประเทศลาวนะ มีนะครับ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าคงลงเสาเข็มเป็นต้นแรก ฝั่งประเทศลาว เห็นบอกว่าจะ เริ่มต้นจากประเทศลาวมาเข้ามาจากประเทศลาว นะครับข้ามฝั่งน้ำโขงมา ก็คงจะจบสิ้นนะครับสำหรับงาน ลงเสาเข็ม ก็คงจะดำเนินการต่อไปนะครับสำหรับงานนี้สำหรับงานแมคโคร อันนี้ก็ยังมีเหลืออยู่นะครับทางด้านทิศใต้ของถนนก็ยังมีเหลืออยู่ที่จะบุกเบิกอีก ก็คงจะได้ชมกันต่อไปนะครับแต่ในส่วนของทางด้านทิศเหนือฝั่งก็ติดกับลำน้ำโขงนี้คงจะใกล้จะหมด จบสิ้นแล้วนะครับพี่น้อง ต่อไปก็ คงจะไปทางใต้ของถนนทิศใต้ของถนนเพราะแถวนั้นก็มีป่า มีอะไรมากมายนะครับที่จะต้องไปบุกเบิกอีก มากพอสมควรนะครับท่านผู้ชม ทำงานหนักครับแมคโครเหลืองเราเจ้าพลังคันนี้ สมน้ำสมเนื้อจริงๆครับท่านผู้ชมราคาก็แพงด้วยนะ ราคาแพงมากๆรถแมคโครคันนี้ ก็เอามาใช้งานสมน้ำสมเนื้อจริงๆครับท่านผู้ชม สุดท้ายภาพนี้ก็จะมี พอดีภาพมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เป็นการ เอาต้นไม้ต้นนี้นะครับที่ต้นที่มองเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับลงแต่ภาพมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะ กล้องมันเสียนะครับทำให้เรา ไม่ได้ภาพดีเท่าที่ควรนะครับแต่ก็ รู้ ได้ว่าต้นไม้ต้นที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันที่ข้างรถ แมคโครเนี่ยนะครับก็ได้ถูกโค่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ช่วงหลังๆท่านผู้ชมก็จะเห็นแต่ว่าภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ทำงานอยู่ริมโขงครับท่านผู้ชม ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วสำหรับงานริมฝั่งโขงนะครับ ต่อไปบ่าวสมบัติก็คงจะไม่ตามงานแมคโครแล้วล่ะนะครับคงจะตามงาน ขุดเจาะ ต่อเสาเข็มเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าท่านผู้ชมแฟนคลับก็อยากจะดูการต่อเสาเข็มตอกยังไงในน้ำลึกๆนะครับก็บ่าวสมบัติก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับคงจะ ไปสนใจในเรื่องการต่อเสาเข็มในลำน้ำโขงมากกว่านะครับท่านผู้ชมท่านละอาทิตย์หน้านะ แมคโครก็คงจะปล่อยไปก่อนนะครับ คงจะให้ความสำคัญกับการต่อเสาเข็มในลำน้ำโขงมากกว่าต่อไปนะครับท่านผู้ชม ภาพสุดท้ายก็จะเพียงรู้ว่า ต้นไม้ต้นนี้ ได้ถูกโค่นล้มไปทั้งสองสามต้นแล้วนะครับก็เป็นต้นใหญ่ต้นไม่ใหญ่นะครับท่านผู้ชมไง นะครับก็โค่นล้มไปแล้วร้อยแล้วล่ะ <laughs> บ่าวสมบัติเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าตรงนี้โค่นล้มไปนะครับ ที่ถัดไปก็จะโค่นล้มเหมือนกันครับท่านผู้ชมพรุ่งนี้คงจะไม่มีแล้วล่ะตรงนี้นะตรงที่ถัดจากแมคโครไปนะ สองต้นนี่ที่มองเห็นก็คงจะหายไปแล้วล่ะนะครับ ครับคลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมบัติด้วยไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม